ปิดท้ายช่วงนี้เราไปที่จังหวัดลำปางนะครับจิตอาสาสมาคมสว่างนครลำปางก็ได้มีการเตือนสติผู้ที่ใช้รถใช้ถนนขับรถไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะครับและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทขณะเดียวกันจิตอาสาทุกคนก็บอกว่าล้วนมีความสุขทางใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เมื่อประสบอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
สมัคร วสิบใกล้เคียงบริเวณ ถนนประตูม้า หน้าบ้านเจ้าเวท
จิตอาสาสมาคมสว่างนครลำปาง ออกปฏิบัติการหลังได้รับแจ้งเหตุ ว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ด้วยกัน จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนจามเทวีในตัวเมืองลำปาง พร้อมเร่งปฐมพยาบาลในเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษาอาการบาดเจ็บ อุบัติเหตุไม่อาจคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นเมื่อใด สถานที่ไหน จิตอาสาสว่างนครลำปางทุกคนต้องเตรียมพร้อมเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บประสบเหตุได้ตลอดเวลา สมาคมสว่างนครลำปางก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จิตอาสาทุกคนมาจากหลากหลายสาขาอาชีพ มีความเสียสละส่วนตัวออกมาช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งหนึ่งที่จิตอาสามีความรู้สึกได้ก็คือ ความสุขทางใจ
ด้วยวัตถุประสงค์ที่เรา มาร่วมกันตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนึ่งแน่นอนเรามีความสุขแล้วก็มีปิติในการช่วยเหลือคนที่ประสบภัยสองก็คือในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่เหมือนกับคล้ายๆกับว่าเรื่องของการช่วยชีวิตในวินาทีชีวิตพวกนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเป็นภารกิจหลักสำคัญของเรา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเราได้บุญกุศลนะครับ มีความสุขกับตรงนี้ด้วยพอสมควรเนี่ยครับ
ถามว่า มาทำทำไม เออมันมีความสุขทางใจ ตรงที่ว่าเราออกไปได้ช่วยเหลือคนออกไปได้ เอ่อทำให้คน ซึ่งเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ให้เขากลับมามีชีวิตอยู่กับลูกกับภรรยาของเขาได้ต่อไปครับ
ก็รู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะที่ได้ร่วมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะแล้วก็แต่ละครั้งก็ที่แบบว่าไปออกเหตุอะค่ะก็เห็นคนบาดเจ็บก็เข้าไปช่วยค่ะ
สมาคมสว่างนครลำปางมีทั้งหมด ห้า ทีม ทั้งฝ่ายกู้ภัย ฝ่ายกิจการพิเศษ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายสื่อสาร ฝ่ายธุรการ ส่วนรถกู้ภัยได้ติดตั้งอุปกรณ์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อใช้ในการช่วยเหลือชีวิตผู้บาดเจ็บ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง ผ้าขาว โลงศพ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังมีความต้องการสูงอยู่เสมอ การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นับวันจะมีสถิติเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนที่มีปริมาณรถหนาแน่น หรือช่วงเสาร์อาทิตย์ ประกอบกับความประมาทของผู้ขับขี่ สภาพถนน สมรรถนะของรถ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุก็คือเมาแล้วขับ
ส่วนสำคัญในการเกิดอุบัติเหตุเน้นๆหนักๆจริงๆนี่ก็จะเป็นเรื่อง การดื่มแล้วขับ ครับส่วนตรงนี้นี่คือถ้าเราเราคิดว่าบางทีเราดื่มแล้ว เราควบคุมตัวเองได้เราอันนี้ตัวเองได้แต่จริงๆแล้วมันมันมันไม่ใช่ครับมันไปไปทำให้ ผู้อื่นที่เขาไม่ได้ไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นต้องมาเจ็บตัวฟรีต้องมา สูญเสียอวัยวะสูญเสียชีวิตอะไรพวกนี้ครับ
อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่จิตอาสาสมาคมสว่างนครลำปางทุกคน ฝากไว้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ขณะขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน ควรมีสติขับรถไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เมื่อเกิดอุบัติเหตุอาจจะส่งผลกระทบทั้งชีวิต ทรัพย์สินครอบครัวตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นิรุชวินอาริยากุลโลดรุจิพรเตจะ สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที จังหวัดเชียงใหม่รายงาน